สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ มาเจอกันค่ะ อาทิตย์นี้เป็นเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันนะ ในไตรมาสที่ สี่ ที่เรามาเจอกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจ ทั้งในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วที่ก็มีการพูดคุยกันเยอะ ทั้งเรื่องความกดดันจากตัวเรื่อง debt ceiling ด้วย แล้วก็เรื่องของตัว non farm payrolls ด้วยนะคะ ที่ออกมาค่อนข้างต่ำกว่าคาดไม่ถึง สองแสน แบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องมานั่งคุยกับทางดรป๊อปหรือว่าดรสมชัยอมรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยกันหน่อยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับภาพตลาดในอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะดรป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแตสวัสดีครับ
ดรป๊อปค่ะเมื่อกี้เกริ่นไปนิดนึงแล้วล่ะ คือจริงๆเมื่อกี้แอบแอบแบบ spoil ไปสองเรื่อง คือจะคุยกันเรื่อง debt ceiling ด้วย แต่ไม่ได้บอกดรก่อน แต่พอได้อยู่ใช่ไหมคะดร
อ่า โอ้ย
เนอะ
ครับผมก็จริงๆเรื่อง debt ceiling ก็ขยายไปนะครับตลาดคงไม่ได้ไม่ได้มีความกังวลแล้วนะครับขยายไปถึงเดือนธันวานะครับก็ถามว่าดีไหมจริงๆก็อย่างที่เราคุยมาตลอดนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะจริงๆนะไอ้เรื่องขยาย debt ceiling ว่า ยู เอส จะ default ไม่ default เนี่ยแต่คือการเมืองก็เอามาเล่นนะครับแต่ทีนี้ไอ้การที่เขาเอามาเล่นหลายๆรอบแล้วเนี่ยเป็นการต่อรองทางการเมืองเนี่ยคือต่อรองกันบ่อยจนเรียกว่าตลาดเรียกว่าได้เรียนรู้หลายรอบแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องต่ออยู่ดีเพราะว่าไอ้ถ้าเกิดว่าไม่การที่ไม่ต่อแล้วทำให้สหรัฐต้อง default เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของโลกเลยนะครับอันนี้น่าจะเกิดความผันผวนแรงงั้นการต่อไปก็โอเคตลาดก็มองว่าต่อต่อไปก็ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วนะต่อไปคือนักการเมืองก็ยังมีกักต่อต่อแค่เดือนธันวาแค่นั้นเอง นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปรอไปลุ้นดูอีกทีนะครับแต่คิดว่าคงไม่ได้เป็นประเด็นนะครับคงไม่มีใครกล้าที่จะทำให้ ยู เอส เนี่ยเข้าสู่ลักษณะ default นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ถามคือเรื่อง
อืม
non farm payroll นะครับมันก็จะมีประกาศตัวเลขออกมาเมื่อเดือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตัวเลขค่อนข้าง disappoint นะครับคือเราเห็นตัวเลข non farm payroll เนี่ยเคยเป็นหลักหลายหลายแสนอ่ะห้าแสนหกแสนแปดแสนอะไรเงี้ยมาหลายๆเดือนนะครับปรากฏว่าตัวเลขเดือนล่าสุดเนี่ยคนก็ยังคาดการณ์ว่าจะน่าจะอยู่สักประมาณห้าแสนนะครับตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยประมาณสักแสนเก้าแค่นั้นเอง
ค่ะ เก้าหมื่นสี่พันเองค่ะ
ใช่คือแต่ถ้าเทียบกับก่อนโควิดนะตัวเลขนี้มันก็เป็นตัวเลขปกติของของตัวเลข non farm payroll เวลาเพิ่มขึ้นนะครับส่วนใหญ่เวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะประมาณแสนแปดสองแสนอย่างดีนะครับต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นน่าจะเรียกว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยเราก็เห็น ตัวเลขที่ดีบ้างในหลาย sector นะครับโดยเฉพาะภาคการบริการนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นการเปิดเมืองเปิดคนกลับมาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมตัวเลขที่ดีก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องของภาคการผลิตนะครับตอนนี้ตัวเลขภาคการบริการในสหรัฐเนี่ยเริ่มมีตัวเลขที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะพวกที่เกี่ยวกับสถานการณ์เนี่ยคนเรียกว่ากล้าที่จะออกมาแบบว่าใช้ชีวิต
ใช้จ่ายใช่
ใช้จ่ายแล้วก็ไปทำไอ้พวกสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็เริ่มก็เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น นะครับแต่ตัวเลขที่ดูดู drop ไปอาจจะเป็นตัวเลขการจ้างงานภาครัฐนะครับอันนั้นก็ซึ่งก็ support ว่าก่อนหน้านี้รัฐเคยมีการจ้างงานมากขึ้นเพื่อจะช่วยในช่วงของ วิกฤตนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มอาจจะมีโปรแกรมพิเศษต่างๆนานาเนี่ยพวกโปรแกรมพวกนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะน้อยลงนะครับมันก็เลยออฟเซ็ตกันไปแต่ถ้าดูตัวเลขรวมๆเนี่ยแสนเก้านี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่แย่นะครับถ้าเทียบกับก่อนโควิดแต่ถ้าเทียบกับช่วงที่มันกำลังเร่งตัวก่อนมาหน้านี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูน้อยไปหน่อยนะครับตลาดก็เลยอาจจะมีการตกตกใจนิดนึงนะครับแต่ตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือเรื่องตัว
น้อยลง อืม
unemployment นะครับประกาศมาคู่กันนะครับ
ใช่ การว่างงานใช่
ตัวเลข unemployment ใช่อัตราการว่างงานเนี่ยมันลดเหลืออยู่ สี่จุดแปด แค่นั้นเองนะครับตลาดคาดน่าจะอยู่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับคือเดือนก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ ห้าจุดสอง ตลาดคาดน่าจะลดมา ห้าจุดหนึ่ง ตัวเลขจริงๆมันลดมาเหลือ สี่จุดแปด เอ๊ะคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขการจ้างงานมันมันต่ำลงทำไมตัวเลขการว่างงานเนี่ยมันมันลดต่ำลงด้วยนะครับปรากฏถ้าไปเจาะดูลึกๆเนี่ยมันเป็นตัวเลขคนที่อยู่นอกกำลังแรงงานเนี่ยมันจะมีไอ้ที่เรียกว่า
อ๋อ
labor force participation นะครับว่าคนมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานเนี่ยมากน้อยแค่ไหนกลายเป็น participation ในในกำลังแรงงานเนี่ยมันน้อยลง คนเหมือนหยุดอยู่กับบ้านมากขึ้นนะครับไม่ออกมาหางาน
ค่ะ
นั้นมันก็เลยอาจจะเป็นปัญหาต่อไปว่าถ้าเกิดว่านายจ้างอย่างที่เราเห็นนะครับนายจ้างต้องการจ้างงานการจ้างงานมากขึ้นโดยเฉพาะในภาคบริการแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแรงงานให้ให้มาทำงานเนี่ยใช่ไม่มีแรงงานที่จ้างคนยังไม่
ให้จ้าง <chuckles>
comfort ที่จะกลับเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ภาพของเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะดูที่จะสร้างความกังวลได้มากขึ้น นะครับอย่างที่เฟดบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่อาจจะมองแล้วมันอาจจะยาวนานกว่าที่หลายๆคนคาดสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่กดดันทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังน่าจะสูงขึ้นอยู่นะครับ
อืม โอเค แสดงว่าเคลียร์กันไปเป็นละทีละประเด็นนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขตัว non farm payroll ตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาเนี่ยจะต่ำกว่าที่คาดไว้ แต่ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อก่อนเกิดโควิด ก็ถือว่าเป็นระดับที่ไม่ได้แบบขี้เหร่เลยนะคะ แต่ด้วยความที่แบบเราอาจจะเจออัตราการจ้างงานที่มันเร่งขึ้นมาสูงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยให้ความคาดหวังมันสูงไปด้วย แล้วแบบนี้ทั้งสองตัวเลขที่ออกมาค่ะ ดร มันจะส่งผลต่อการประชุมของเฟดหรือว่าการคิดวิเคราะห์ของแบบแต่ประธานแต่ละท่านสมาชิกแต่ละคนในเดือนพฤศจิกายนที่เขาก็คาดการณ์กันอยู่ว่าอาจจะต้องมีการพูดถึง คิว อี Tapering ชัดเจนแล้วก็ต้องทำปีนี้แล้วอะค่ะ ดร
คือ ต้องบอกว่าเวลาที่เฟดทำนโยบายหรือธนาคารกลางทำนโยบายนะครับคงไม่ได้ ดูแค่ตัวเลขสองตัวเลขนะครับก็คงดูเป็นภาพรวมๆนะครับงั้นงานที่ตัวเลขประกาศออกมาอาจจะ disappoint ตลาดไปเยอะนะครับแต่ถามว่าก็อาจจะ disappoint เฟดไปด้วยนะครับแต่ถ้าดูภาพรวมๆเนี่ยมันเห็นแนวโน้มตลาดที่ขาขึ้นอยู่แล้วนะครับหมายความว่าเศรษฐกิจนะครับเป็นขาขึ้นเศรษฐกิจมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับแถมเรื่องเงินเฟ้ออย่างที่เรียนเนี่ยว่าถ้าเงินเฟ้อมันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยซึ่งเราเห็นจากทั้งเรื่องของตัวตลาดแรงงานนะครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายๆอย่างก็เห็น ก็เห็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวที่กดดันเงินเฟ้อด้วยนะครับ หรือว่าการขาดแคลนอื่นๆนะที่เช่นชิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าทำให้ลักษณะของแรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ซึ่งเฟดส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าไอ้เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าที่เขาคาดไว้เหมือนกัน อาจจะ
ใช่
คือเขาก็ยังคิดว่ามัน transitory นะครับ คือเป็นชั่วคราว แต่คำว่าชั่วคราวเนี่ยมันอาจจะนานกว่าที่เขาคาดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนไปที่ภาพของการดำเนินนโยบายเนี่ย ซึ่งเฟดเนี่ยมันเป็นนโยบายการเงินนะครับ ในนโยบายการเงินเนี่ยควรที่จะ address เรื่องของเงินเฟ้อเป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้าเงินเฟ้อสูงขึ้นอย่างนี้เนี่ยหรือมีแรงกดดันที่จะยาวนานอย่างนี้เนี่ยมันก็
ค่ะ ค่ะ
make sense นะครับว่าเฟดน่าจะถอนมาตรการ เพราะว่าการทำ คิว อี ทุกวันนี้เนี่ยเรายังอยู่ในโหมดที่เรียกว่า คิว อี ในในในช่วงที่ crisis นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้ crisis โควิดเนี่ยมันมันเริ่มสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้ว เราก็เห็นตัวเลขต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้การช่วยเหลือของเฟดเนี่ยมันควรที่จะถอนได้แล้ว
ลดลง
ใช่ควรควรที่จะถอนได้แล้ว
อืม
ควรที่จะลดลง ซึ่ง step การลดลงของเขาเนี่ยก็ก็อย่างที่บอกนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะเหยียบเบรกเลยทีเดียวให้ให้หัวขมำนะครับ คือต้องต้องต้องค่อยทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทีนี้การทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันก็ควรที่จะเริ่มเริ่มรีบๆที่จะเริ่มทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองคล้ายๆเดิมนะครับ ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเริ่มมีการทำได้แล้วนะครับ
โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะว่าประชุมครั้งนี้ของเฟดจะมีอะไรออกมามากกว่าที่เราคาดการณ์หรือเซอร์ไพรส์ไหม แล้วเมื่อกี้ดรพูดถึงเรื่องของตัวเงินเฟ้อค่ะ เลยแอบนึกถึงตัวราคาน้ำมันด้วย เพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้นมาแบบ โอ้โห เยอะจริงๆนะคะ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็น่าจะบวกประมาณเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ท่ามกลางภาวะที่เราอยู่ในช่วงที่ปริมาณพลังงานค่อนข้างตึงตัวแบบนี้ด้วยค่ะ ดร มันส่งผลต่อภาพของการลงทุนที่ทาง KTAM มองไว้ด้วยไหมคะ ดร.ป๊อป
ก็ถามว่าระยะสั้นๆเราเห็นราคาน้ำมันอย่างตอนนี้เวสต์เท็กซัสขึ้นมาแถว แปดสิบ นะครับ เบรนท์ขึ้นมาแถว
ค่ะ
แปดสิบสาม นี่อาจจะจริงๆอาจจะคาดมากกว่าที่เราคาดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า demand เนี่ยมันในภาพรวมๆเนี่ยมันน่าจะฟื้นตัวมากขึ้นนะครับ เป็นไปตามเรื่องของการเปิดเมืองหรือการเดินทางระหว่างประเทศซึ่งมีจะมีการใช้เรื่องของ
Seasonal ด้วยนะคะ
น้ำมันมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่พอคาดได้ แต่ทีนี้ท่าทีของของผู้ผลิตนะครับ ที่อาจจะอาจจะต่างจากที่เราคาดสักนิดนึง คือถ้าเกิดว่าเรามองว่า demand สำหรับน้ำมันที่จะเพิ่มขึ้นมันมันมันสูงขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะเคยคาดว่าเออผู้ผลิตนะน่าจะมีการเพิ่มระดับการผลิตของเขานะครับ ให้ให้ให้เหมาะสมกับตัวตัว demand ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาก็มีแผนนะครับ เขายังคงแผนเดิมนะครับว่าเพิ่มเดือนประมาณสัก สี่แสนล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ สี่แสนบาร์เรลต่อวันนะครับ ที่จะเพิ่มขึ้น ในแต่ละเดือนนะครับ supply ที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันมันมันถือว่าอาจจะยังค่อนข้างน้อยกว่าที่
ความต้องการนะคะ
demand ที่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นค่อนข้างเร็วในช่วงนี้นะครับแล้วก็การประชุมโอเปกที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เขาก็ยังยืนยันตัวเลขเดิมนะครับ
อืม
สี่แสน บาร์เรลต่อวันเนี่ยที่จะเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกดดันทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราเรียนตัวอย่างจากอย่างเช่นอาทิเช่นราคา natural gas นะครับก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราเห็นในยุโรปเนี่ยซึ่งใช้ก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะเนี่ยเราเห็นตัวเลขราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นเยอะกว่าราคาน้ำมันอีกนะครับจนถึงระดับที่เรียกว่าอันนี้ค่อนข้างกระทบต่อ ตัวเศรษฐกิจของยุโรปแล้วเหมือนกันนะครับแต่อย่างในอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยทางด้านรัสเซียเนี่ยทางด้านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ออกมาพูดแล้วเหมือนกันว่าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับเพื่อจะควบคุมราคาให้
ค่ะ
ให้มีเสถียรภาพนะครับซึ่งพอเอามาพูดเนี่ยก็แน่นอนว่าราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันลงลงค่อนข้างเร็วเหมือนกันในช่วงแรกนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องของ
สมดุลกว่านี้นะคะ
policy นะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูท่าทีของ OPEC OPEC Plus เหมือนกันว่าไอ้ policy ตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนปรับท่าเปลี่ยนท่าทีอย่างไรหรือเปล่านะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยประเทศใน Western หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มมี ออกมากดดันแล้วเหมือนกันว่าจะเอา strategic reserve มาใช้นะครับหรือออกมากดดันกับกับพวก
อืม
OPEC OPEC Plus โดยตรงว่าให้เพิ่มกำลังการผลิตได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องติดตามต่อไปนะครับว่าแรงกดดันเนี่ยมันจะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังไม่ได้ใช้ถึงขนาดว่าเอา strategic reserve ออกมาใช้อะค่ะดรหรือว่า policy ที่ออกมามันยังไม่ได้มีผลแล้วยังคงอยู่ท่ามกลางภาวะที่แบบโอ้โหปริมาณพลังงานนั้นขาดแคลนขนาดนี้ทั่วโลกอะค่ะดรมองว่ากลุ่มที่อาจจะได้รับประโยชน์อย่าง sector พลังงานหรือปิโตรเคมีอะไรเงี้ยค่ะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจไหมคะหรือว่าควรจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ปัจจัยชั่วคราวหรือเปล่าคะ
คือถ้ามองภาพระยะสั้นๆนะครับตราบใดที่ demand มันยังสูงแล้วก็ supply ยัง limit อยู่อย่างนี้เนี่ย ราคาน้ำมันมันก็สามารถที่จะพุ่งสูงขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่รับประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น commodity โดยรวมหรืออุตสาหกรรมอื่นๆที่มันตามมานะครับมันก็จะมี เป็นผลกระทบในเชิงบวกอยู่แล้วแต่อย่างที่เรา remark ไว้เมื่อกี้นะครับมันขึ้นอยู่กับตัวนโยบายเนี่ยซึ่งการเปลี่ยนแปลงนโยบายเนี่ย ทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับหมายถึงเวลาถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวนโยบายจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าระดับราคาน้ำมันแบบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือบางคนมีมีการพูดถึงไประดับร้อยเนี่ยจริงๆมันไม่น่าจะยืนอยู่ได้นานนะครับเทียบกับภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยซึ่งการฟื้นตัวเศรษฐกิจมันชัดเจนนะครับแต่ความอ่อนแอของเศรษฐกิจมันก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะคนขาดรายได้กันไปเยอะเนี่ยงั้นราคาน้ำมันมันอาจจะไม่สามารถยืนระดับที่สูงอย่างนั้นเนี่ยไปได้นานๆนะครับแล้วก็เวลา
อืม
sector พวกนี้เนี่ยมันเป็น sector ที่ความผันผวนค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องมี ติดตามภาวะตลาดใกล้ชิดหน่อยนะครับ
อืมก็เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่าตัว commodity ตอนนี้หลาย ๆ ตัวก็เริ่มเห็นแล้วนะคะว่าราคาเองมีการขึ้นค่อนข้างสวิงเยอะเลย มากับอีกหนึ่งเรื่องค่ะดรที่เราจะคุยกันในวันนี้ เมื่อกี้เราพูดถึงตัว policy ของทางฝั่งยุโรปไป แอบนึกถึง policy ทางฝั่งของจีนเหมือนกันค่ะ เพราะเมื่อเช้านี้ก่อนเข้ารายการแอบหันไปมองตลาดเอเชียอยู่บวกได้นะคะ ท่ามกลางข่าวร้ายที่มันเกิดขึ้นค่ะ เอเชียยังคงบวกได้ โดยเฉพาะทางฮั่งเส็งจีนเองก็บวก สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราทาง KTAM เองค่ะ มีมุมมองความคิดเห็นต่อการลงทุนทางฝั่งของเอเชียเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
คือในด้านจีนนะครับถามว่าเป็นยังไงคือได้รับผลกระทบจากเรื่องของ นโยบายของเขาค่อนข้างมากนะครับการที่ Common Prosperity เนี่ยที่เขามากดดันหลายๆตลาดเลยนะครับหลายๆ sector เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสินค้า Luxury นะครับเรื่องของ Gaming นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็น sector ที่เรียกว่าได้รับประโยชน์ มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับหรือ sector อื่นๆของของทางด้านจีนเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดของเขาเนี่ยได้รับแรงกดดันไปค่อนข้างมากนะครับแต่ถามว่าการที่ตลาดร่วงลงมาจาก peak เนี่ยมาถึงประมาณสักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยเฉพาะในตัว H-share นะครับคือถ้าปกติในในสถานการณ์การลงทุนปกติเนี่ยเราก็บอกว่าอันนี้เป็น major correction ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของ outlook เนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าน่าสนใจ เก็บสะสมการลงทุนสำหรับระยะยาวได้เหมือนกัน นะครับ valuation เรียกว่าลงมาค่อนข้างถูกแล้วแต่เมื่อกี้ปัญหาของของตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องของ ภาวะตลาดเรื่องของ fundamental เรื่องของ demand supply โดยปกตินะครับมันมีเรื่องของ policy เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งการเปลี่ยนแปลง policy เนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่เรื่องของน้ำมันก่อนหน้านี้แล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างเร็วนะครับหรือว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ได้ นะครับงั้นจริงๆภาวะจีนเนี่ยเราอยากจะคือถ้าดูในเชิง
อืม
valuation เนี่ยต้องบอกว่าการที่ตลาดร่วงมาแรงๆเนี่ยในเชิง valuation เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างถูกมากแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่ทยอยสะสมได้ในระยะยาวเหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ถ้าในเชิง policy เนี่ยเราอาจจะขอความชัดเจนก่อนแล้วกันนะครับว่าไอ้เรื่องของการปรับเปลี่ยน policy การทำเกี่ยวกับเรื่องของ common prosperity เนี่ย ให้มันดูแบบว่าดูมีเสถียรภาพดู
ยัง
ดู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 จบมานะครับดูว่าดูว่าจะไม่มีอะไรออกมาอีกนะครับซึ่งถ้าถ้าถึงจุดนั้นได้เนี่ยเราก็อาจจะค่อยค่อยมั่นใจที่จะค่อยๆเพิ่ม
<chuckles>
position ของตลาดจีนนะครับแต่วันนี้ถ้าจะลงทุนเนี่ยเราต้องเรียกว่าเป็นเป็นภาพการลงทุนระยะยาวจริงๆนะครับ จีนแต่จริงๆจีนเนี่ยมองได้สองจีนนะครับจีนที่เรียกว่าเป็น H-share ก็คือจีนฮ่องกงนะครับที่ list อยู่ในตลาดฮ่องกงซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวก high technology หน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันมันมันภาพความกดดันเนี่ยมันยังยังยังดูว่ามีแรงกดดันอยู่นะครับแต่ขณะที่จีนที่เป็นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย
กระทบเยอะค่ะ
แรงกดดันจะน้อยกว่านะครับแต่ดูดูภาพรวมๆมันมันดูไม่ค่อยไปไหนนะครับคือคือคือมันก็ safe ในขาลงนะครับว่าไม่ได้ลงเท่ากับ H-share ทีนี้มีขาขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นได้เร็วนะครับเพราะจริงๆจีนที่เป็นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย story มันต่างกันเหมือนกันนะครับสำหรับจีนที่เป็น จีนแผ่นดินใหญ่ที่เป็นหุ้น หุ้นกลุ่มใหญ่ๆขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าเป็น Big Cap นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องของ regulation เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะเยอะเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าจะเป็นจีนที่เป็น A share ที่เป็น small cap เนี่ยอันนี้มันมันนโยบายที่บอกว่า common prosperity เนี่ยอาจจะเป็นนโยบายที่มาสนับสนุนพวก small cap ได้เหมือนกันนะครับคือควบคุม big cap ให้ small cap มันสามารถที่จะเติบโตได้เนี่ยเห็นจีนแม้กระทั่งจีนในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเราก็จริงๆก็บอกว่ามี opportunity เหมือนกันนะครับในการในการที่จะลงทุนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเลือกให้ถูกจีนหน่อยนะครับ
อืม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติภาพใหญ่ยังคงไม่ได้ถูกคลี่คลายอย่างตัวของตัว policy ต่างๆเนี่ย มันก็กดดันทั้งสองตลาดถูกไหมคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่มันจะปรับลดลงมา A share อาจจะแบบเป็นตลาดที่ไม่ได้ปรับลดลงมามากเท่าตัวห่างเสงถูกไหมคะ
ใช่คือคือเวลากดดันภาพกดดันมันมันกดดันหมดอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้อย่างที่เรียนอย่างที่คุณกระแตพูดก็ใช่นะครับว่า A share มันอาจจะไม่ได้ลดลงเท่ากับ H share นะครับทีนี้เวลาเวลาที่มันจะ rebound กลับเนี่ย A share ก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่านะครับ
ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเร็วเท่า
ใช่
ค่ะ
แต่ที่เรียนว่าภายในแม้กระทั่ง stock pick ภายในใน A share เนี่ยมันก็สามารถที่จะหา generate alpha ได้เหมือนกันนะครับงั้นอันนี้อาจจะต้องเลือกผู้จัดการกองทุนที่มีมุมมองหรือว่ามีการจัดพอร์ตการลงทุนที่ที่ที่สอดคล้องกันไปกับแนวโน้มอย่างนี้นะครับ
โอเคค่ะ งั้นมาสรุปกันหน่อยค่ะดรว่าประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในสัปดาห์นี้รวมไปถึงกลยุทธ์ที่อยากจะแนะนำสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะดรป๊อป
คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยมันอย่างที่เราคุยกันว่าเป็น seasonal ที่ค่อนข้างความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับพอเข้าไตรมาสใหม่มาเนี่ยโดยปกติไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยถ้าดูโดย seasonal ก่อนนะครับมันก็เป็นช่วงที่เข้ามา Happy New Year เตรียมเตรียมพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของ story ปีใหม่ๆคริสต์มาสเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ยิ่งสถานการณ์โควิดที่มันดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมัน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 
คริสต์มาสแล้วนะคะ
sentiment มันน่าจะค่อยๆดีขึ้น นะครับมันก็อาจจะเป็นไตรมาสที่เรามองว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีนะครับในสำหรับเรื่องของการลงทุน ในพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราเราอยากจะเน้นว่า หลังจากที่เราเคยลดการลงทุนไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คิดว่าไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเพิ่มการลงทุนกลับเข้ามาได้นะครับแต่เวลาที่จะเพิ่มเนี่ยเราเราคิดว่าจะเพิ่มตรงไหนนะครับคือในส่วนของจีนเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราเราก็ยังถือ A share อยู่นะครับเราคิดว่า A share เนี่ยความผันผวนน้อยนะครับแล้วก็ Fund Manager เนี่ยสามารถที่จะเลือกของในเรื่องของการลงทุนได้นะครับแต่ถ้าเกิดมองไปในช่วงถัดไปเนี่ยเราคิดว่าการเพิ่มลงทุนในเรื่องของธีมที่เกี่ยวข้องกับ cyclical นะครับการกลับมาเปิดเมือง หรืออย่างดอกเบี้ยที่ตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยเราก็ยังคิดว่าไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยในประเทศนะครับพันธบัตรในประเทศหรือดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันก็อาจจะมีบาง sector นะครับอาทิเช่นพวกไฟแนนซ์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่อาจจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเรียกว่าต้องมองเป็นราย sector เหมือนกันนะครับมันอาจจะไม่ได้broad base ว่าเออแบบแบบมองภาพ ยู เอส รวมๆอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับอาจจะต้องเลือกเป็น sector ที่รับประโยชน์เป็นรายตัวแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่า การฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยมันมันอาจจะเฉพาะเจาะจงกับบาง sector เหมือนกันอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสภาพคล่องนะครับอย่างที่เรียนว่าเรื่องเฟดที่จะถอน
ค่ะ
คิว อี เนี่ยพอสภาพคล่องมันหายเนี่ยมันมันแรงที่จะผลักดันทุกๆตลาดให้ขึ้นดีๆเนี่ยมันอาจจะต้อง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 ระวังแล้วเหมือนกันใช่หรือว่าอาจจะบาง
น้อยลงมาก
sector ที่เคยได้รับประโยชน์จากเรื่องของสภาพคล่องเยอะๆนะครับอาทิเช่นพวกกลุ่มที่เป็น small technology เนี่ย
อืม
เทคโนโลยีที่มีขนาดขนาดบริษัทไม่ใหญ่เนี่ยแล้วก็ได้รับประโยชน์จากสภาพคล่องเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องเริ่มมีการ
ค่ะ
diversify เหมือนกันนะครับอาทิเช่นจาก diversify จาก ยู เอส เข้าไปทางด้านยุโรปหรืออะไรอื่นๆเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่ต้องการการ diversify มากขึ้นนะครับ
อืม อาจจะต้องการเรื่องของความ stable มากขึ้นนะคะสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ต้องมา select กันหน่อยแล้วล่ะว่าจะอย่างไร รวมไปถึงจริงๆ ช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยนักลงทุนหลายๆคนอาจจะรอถามกันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าจะให้กลับมาลงทุนเนี่ย เอส เอส เอฟ อาร์ เอฟ จะไปไหนดี เดี๋ยวยังไงไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามาคุยกันสำหรับประเด็น sector ที่น่าสนใจในการลงทุนภาพระยะยาวกันอีกทีแล้วกันนะคะ ดร.ป๊อป แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวยังไงขอบคุณดร.ป๊อปมากๆเลยค่ะที่มาคุยกัน เดี๋ยวไปเตรียมตัววางแผนก่อนนะคะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะทำอย่างไรกันบ้าง แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะสามารถวางแผนกันได้นะคะ เอ๊ะเหมือนดร.ป๊อปอยากเสริมอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ไม่มีแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไว้วางแผนกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณดร.ป๊อปแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการดูไลฟ์วันนี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ